Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะฝ้ายจะพาทุกๆคนไปรีวิวนะคะ โทรศัพท์รุ่นใหม่นั่นก็คือโทรศัพท์ Samsung Galaxy S4 นั่นเอง ทุกคนก็คงจะรู้จักดีกันแล้วนะคะ ว่าเขามีฟังก์ชันใหม่ที่เกิดขึ้นเป็นฟังก์ชันที่ไม่เคยมีในโทรศัพท์เครื่องไหนมาก่อนนั่นก็คือฟังก์ชันของ Air Gesture แล้วก็ Air View นั่นเองเป็นฟังก์ชันที่เป็นระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะ เราสามารถเล่นโทรศัพท์ได้โดยมือไม่ต้องสัมผัสหน้าจอเลยค่ะ เราไปดูกันเลยนะว่า ความสามารถนี้จะทำได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลย อยากดูนาฬิกา อย่างแรกเลยนะคะ เมื่อเราต้องการดูนาฬิกาบนหน้าจอโทรศัพท์ นี่เพียงแค่เราปาดมือผ่านเซ็นเซอร์ด้านบน เราก็สามารถดูได้แล้ว อยากดูหน้าเว็บไซต์ เมื่อเราดูหน้าเว็บไซต์นะคะ เราต้องการเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เราก็สามารถทำได้โดยนี่ ปาดมือผ่านเซ็นเซอร์เช่นกัน ปาดขึ้นแล้วก็ปาดลง ก็จะสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตามต้องการแล้ว อยากดูรูปภาพ เราสามารถเลื่อนดูรูปภาพง่ายๆด้วยการนี่ปาดมือผ่านเซ็นเซอร์ด้านบนนะคะ ถ้าอยากดูภาพก่อนหน้าก็เพียงปาดกลับไปแบบนี้ นี่ ง่ายๆเท่านั้นค่ะ เมื่อมีคนโทรเข้า ฮัลโหลอะไร อะไรอะ เมื่อมีคนโทรเข้าเราก็รับสายง่ายๆได้โดย ปาดมือไปกลับแบบนี้นี่ เมื่อต้องการเงียบเสียงเวลามีคนโทรเข้า เฮ้ย เงียบเงียบดิ เงียบดิวะ เงียบ เมื่อมีคนโทรเข้ามาแล้ว เราไม่สะดวกรับสายแล้วก็สามารถเงียบเสียงเรียกเข้าได้โดยแค่คว่ำโทรศัพท์ลงแบบนี้นะคะ เย้ ไปลุยกันต่อกับระบบ air view กันเลย ไปเลย เมื่อต้องการดู YouTube เมื่อเราดู YouTube นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่ามันสามารถหยุดเองอัตโนมัติได้เมื่อเราหันหน้าไปทางอื่น ไม่ใช่หน้าจอที่เรากำลังดูอยู่ค่ะ และเมื่อเราหันกลับมา มันก็จะ play ต่อให้เราเอง สุดยอดเลยใช่ไหม ใช้สายตา เลื่อนหน้า เว็บไซต์
ระบบนี้นะคะช่วยทำให้การดูเว็บไซต์ของเราสะดวกสบายมากขึ้น เพียงแค่คุณทำตามในคลิปเลยค่ะ เหลือบตามองลง แล้วก็เหลือบตามองขึ้นนะคะ เราก็จะสามารถเลื่อนหน้าเว็บไซต์ขึ้นลงได้ตามต้องการโดยที่มือไม่ต้องสัมผัสหน้าจอเลยค่ะ
เอ้าเสร็จแล้วเหรอคะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับการรีวิวโทรศัพท์ Samsung Galaxy S4 ในฟังก์ชันใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยมีในโทรศัพท์รุ่นไหนมาก่อนแหมมันเจ๋งใช่ไหมล่ะ มันทำได้จริงๆค่ะ ก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ติดตามดูว่าฝ้ายจะทำคลิปอะไรให้ทุกๆคนดูอีก ไว้เจอกันนะคะ บาย